จริงๆแล้วไม่ว่าเหลืองไม่ว่าแดง ตราบใดที่ยังเป็นประชาชนกันอยู่ผลสุดท้ายเราก็ถูกเบียดเบียนคดโกงไปจาก พวกเจ้าอยู่ดีใช่ไหมครับเราถูกเอาเปรียบอยู่แล้วนี่ครับ
ครับ
ก็ถ้าอย่างนั้นนี่มัน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า มันก็เป็นรูปแบบที่ผมต้องขออภัยนะครับคนฟังส่วนใหญ่ก็เป็นเสื้อแดงนั่นแหละ นะ เสื้อเหลืองฟังบ้างแต่ผมรู้สึกว่า ผมไม่ค่อยอินเท่าไหร่ผมเฉยๆนะ การต่อสู้ที่ผ่านๆมามันมีคุณค่ามากนะครับ แต่พูดถึงว่าตอนนี้เนี่ย ผ่านมาแล้ว10 ปีนะ
ครับ
ผมต้องการเพื่อนที่ร่วมกันเปลี่ยนระบอบให้เป็นสหรัฐ
ครับ
เป็นประชาธิปไตยเท่านั้นนะต่ำกว่านั้นผมไม่ทำนะ
ครับ
จะมาพูดถึง112พูดถึงเหมาเข่งพูดถึงประชามติผมเฉยๆผมไม่มีอารมณ์กับคุณเนี่ย
ครับ
มันเสียเวลา ผมพูดหยาบมากๆนะ ดูถูกกันไม่ว่าเสียเวลา ผมไม่สนใจว่าศัตรูจะขัดแย้งกันยังไงในพงในพานมีกี่สายผมเฉยๆก็มีก็เรื่องของคุณครับผมไม่ได้อินเนี่ยคุณเนี่ย ไม่รู้ว่าผมจะ เหมือนอย่างกับว่า ไม่เป็นประชาธิปไตยคือไม่ฟังหรือเปล่า <laughs> ผมรู้สึกผม ไม่ให้ราคานะ คุณจะวิเคราะห์วิจารณ์นะคนนั้นคนนี้ผมเฉยๆ โอเคว่าสนุกครับไม่เป็นไรแต่ผมถือว่า มันไม่ใช่แก่นสารเท่าไหร่คุยได้ครับไม่เป็นไรนะคุยเรื่องทศกัณฐ์นะคุยไปเถอะนะไม่เป็นไร
ครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ย หลักก็คือว่าเราอย่าลืมงานหลัก ลืมหน้าที่หลักของเรา
เป้าหมายหลักใช่ไหมครับ
แต่เป้าหมายหลัก
ลุง
ทีนี้ถามว่าถ้าเจรจาได้มันจะเจรจาอะไร คุณว่าเจรจาได้ไหมฮะจะเจรจาอะไรเนี่ย
มีใครเคยเจรจากับเจ้าแล้วสำเร็จบ้างครับเนี่ยที่ผ่านมา
เคย
ครับ
มีเจรจาสำเร็จตอนนั้นเนี่ยภูมิพลกลับมา ล่องเรือกลับมา 2494 เลยเนี่ยนะ
ครับ
ตอนนั้นก็มี องค์โตคืออุบลรัตน์ยังแว่แว่อยู่เลย กลับ มาแล้วทีนี้ คณะราษฎรตอนนั้น จอมพลป.เขาเป็นใหญ่เขาก็ร่างรัฐธรรมนูญใหม่ เขายึดอำนาจ แล้วภูมิพลไม่ยอมเซ็น เจรจาสำเร็จคือ จอมพลป.ให้เผ่าเนี่ย ไปที่วังไกลกังวล
ครับ
แล้วก็บอกว่ามึงจะมาเปิดสภาไหม คือภูมิพลไม่ยอมมาเปิดสภา
ครับ
เผ่าบอกว่าถ้ามึงไม่มากูจะบอกว่ามึงยิงรอแปด นั่นมา เอาเจรจาสำเร็จ
นี่เลยเจรจา
ไม่รู้ คือ The King of Smile เขียนบอกว่ามีสองอย่างก็คือว่า เขาเดานะเดาจากเอกสารว่า
ครับ
ไม่รู้ว่าเผ่าไปพูดอะไรกับภูมิพล
ครับ
ครับ
เป็นไปได้สองอย่างคือ เผ่าบอกว่าถ้ามึงไม่มามึงเจ็บตัว อีกอย่างนึงคือถ้ามึงไม่มากูจะบอกว่ามึงฆ่ารอแปด เพราะฉะนั้นภูมิพลรีบมาเลยมาเปิดแล้วก็รีบกลับ
ครับ
มาเปิดสภาคือทำท่าว่าไม่ยอมมาเพราะว่า รัฐธรรมนูญเนี่ยไปลดอำนาจกษัตริย์
ก็เลย
เพราะฉะนั้นการยึดอำนาจทุกครั้งก็เพื่อเพิ่มอำนาจ
ครับ
ครับ
ยึดอำนาจทุกครั้งนะมีเหตุผลเดียวครับ เพิ่มอำนาจให้กษัตริย์เท่านั้นเอง
อืม
โละทิ้งคือปล้นอำนาจประชาชนไปเพิ่มให้กษัตริย์
ครับ
ทุกครั้งเลยคุณดูไอ้นี่ก็เหมือนกัน ใช่ไหม
ครับ
มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยเมื่อก่อนสว มาจากการเลือกตั้งทั้งหมดสมัย 2540ใช่ไหม
เลือกตั้ง ครับผม
ใช่ครับ
ทั้งหมดเลยนะ มันหาว่าสวมาจากสสก็ประชาชนเลือก มันแก้ใหม่ครับมันยึดอำนาจเสีย2550ฮะรัฐธรรมนูญยึดอำนาจ2549แก้ใหม่เป็นครึ่งครึ่ง
ใช่
ครับ
ครึ่งครึ่งพอยึดอีกทีปุ๊บแม่งเอาไปหมดเลย <laughs> การยึดอำนาจแต่ละครั้งไม่ใช่ทำลายระบบทักษิณครับคือปล้นอำนาจประชาชนไปให้กษัตริย์
ทำให้ อำนาจของสถาบันน่ะแข็งแกร่งขึ้น
แข็งแกร่งขึ้นก็คือว่าเป็นประชาธิปไตยน้อยลงเพราะนั้นเราปกครองระบอบ ประชาธิปไตยลุ่งลิ่งอันมีกษัตริย์เป็นประมุข คือมันกินไปเรื่อยๆไง
คือครับเพิ่มอำนาจเผด็จการกษัตริย์เพิ่มขึ้นใช่ไหม
คุณจะเจรจาต่อรองเขามีอำนาจเต็มที่แล้วอ่ะคุณจะต่อรองอะไรเขา
ครับ
คุณจะต่อรองต่อเมื่อคุณมีอำนาจพอสมควรคุณไม่มีอะไรเลย
ครับ
ขอโทษนะครับ คุณเลือกตั้งเนี่ยนะยังไงคุณชนะมันยึดอำนาจ ชนะตอนเช้าตอนเย็นก็ยึดได้จริงไหม
จริงครับ
ผบ.ทบ.มันประกาศว่าศึกได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
บริการศึกครบ100 ปีแล้วมั้ง2450เท่าไหร่ไม่รู้57นะ เพราะฉะนั้นทหาร ยึดอำนาจได้ตลอดเวลา ประกาศการศึกเมื่อไหร่ก็ได้ สมัยยิ่งลักษณ์ ก่อนยึดอำนาจ2 วันมั้ง ไอ้ประยุทธ์นี่นะมันยกเลิกของรัฐบาลพรกฉุกเฉินเรื่องประกาศกฎการศึก
ครับ รวบอำนาจ
แล้วมึงจะเลือกไปทำไมกูก็ไม่เข้าใจ ดังนั้นต่อรองอะไรผมว่ามันไม่ต้องแล้วอะ
ครับ
ล้มมันอย่างเดียวครับ
ครับ
เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีอำนาจจนคุณทำอะไรมันไม่ได้
ครับ
วิจารณ์ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้
ครับสมมุติเนี่ยอย่างรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยเลือกตั้งเข้าไปสสเลือกตั้ง250คนเนี่ยครับ ถามว่า ฝ่ายประชาชนฝ่ายพรรคการเมืองถามจริงๆฮะ จะมีโอกาสได้เป็นนายกรัฐมนตรีไหม
จะเป็นหรือไม่นะผมว่าเป็นก็เหมือนไม่เป็นคุณจะเป็นไปทำไม
ครับ
ข้อที่หนึ่ง นโยบายรัฐ ต้องเป็นไปตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงตกลงไม่ต้องทำเลย ข้อที่สอง นโยบายรัฐจะต้องถือวินัยการเงินการคลังที่เข้มงวด
ครับ
ถ้าจะนำข้าวติดคุกอย่างนี้นะมึงจะไปทำอะไรได้ ใช่ป่ะ
ครับ
ครับ
คือมันมีกระแสมาครับอย่างน้อยในฝ่ายนักการเมืองเอาง่ายๆในฝ่ายเพื่อไทยเนี่ยบางคนก็เลือกตั้งกันไปก่อนเดี๋ยวเราไปสู้กันในสภา เราไปต่อสู้ถ้าเราอยู่อย่างนี้เราก็สู้อะไรไม่ได้
ผมถามคุณนะ เอาชัดๆคุณเห็นแก่อนาคตประเทศคุณทำรถไฟความเร็วสูง
ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญโดยสุพจน์ไข่มุก
ครับ
มันน่าจะเป็นจากไข่มุกเป็นไข่เน่า ไม่แต่มุกหามันบอกว่า ตราบใดที่ประเทศไทยยังมีถนนลูกรังก็ไม่ต้องสร้าง แล้วเมื่อไหร่มันจะสร้างถนนลูกรังมีทุกแห่ง ถามนะขนาดสร้างรถไฟความเร็วสูงมันยังไม่ให้มึงสร้างเป็นรัฐบาลไปทำไม
ครับ
แล้วขนาดว่ามึงแก้ธรรมดาว่าสวจากการแต่งตั้งที่มึงให้เลือกตั้งทั้งหมด
ครับ
อันนี้เป็นการขัดรัฐธรรมนูญกูบอกว่าถ้าแก้ไม่ขัดจะแก้ไปตามพ่อมึงไง คำว่าแก้มันต้องไม่เหมือนของเดิมใช่ไหม
ครับ
ต้องครับ
มึงมาแก้ให้มันเหมือนเดิมแล้วอภิสิทธิ์มันแก้ไม่แก้ได้มันทำเขตเลือกตั้งแล้วเละไปหมดเลยแก้ได้
มันแก้เพื่อให้ตัวเองอ่ะได้สสมามาก
แก้ให้มาได้เปรียบมันแก้ได้ครับแต่มันแก้ให้ประชาชนได้มันไม่ได้
ครับ
ครับ
ผมถามคุณในศาลรัฐธรรมนูญอย่างเดียวก็คือชิบหายแล้ว แล้วศาลปกครองอีกมึงจะทำอะไรมันหลวงพระราชกิจกาผิด เตรียมการอย่างดีจะแปรรูปการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะเพื่อที่ว่าจะได้ไม่ต้องกู้แบงก์
ครับ ครับ
จะได้ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยให้แบงก์
ครับ
ไฟจะได้ถูกลงรสนาบอกว่าการแปรรูปทำให้ไฟฟ้าแพงขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าเป็นเอกชนพ่อมึง คุ้มถามคุณนะ
โทรศัพท์เนี่ย
โทรศัพท์มือถือนะซิมไม่ใช่จะแจกฟรีสมัยนู้นไม่มีเอกชนนะเครื่องละ
ครับ
2-3 หมื่น
ครับ
ครับ
แล้วก็ถามว่ามึงเอาไอ้ปัญญาอ่อนนี้มาคิดศาลก็เลยไปยกเลิก พระกิติกาแปรรูปการว่าฝ่ายผลิต แล้วถามว่าประเทศนี้มันจะปกครองอะไร ประเทศนี้มันปกครองโดยศาลไม่กี่ตัวครับ
ครับ
ทั้งสารพัดปปชสารพัดที่มันเอาปปชเตือนยิ่งลักษณ์ไม่ฟังมีความผิดเพราะมันเตือนแล้วไม่ฟังแล้วถามทำไมมึงต้องฟัง มึงเป็นใครว่าปปช
ครับ
ปปชคือพวกของกษัตริย์มันบอกว่าปปชเตือนแล้วไม่ฟังปปชมันเตือนมึงมึงต้องหยุดทุกอย่างหมดเลยอ่ะ
งั้นก็ให้มาเป็นนายกเลยจะต้องไปเลือกตั้งทำไม
ขอโทษนะครับไอ้วิสุเครืองามมันส้นตีนไอ้หานี่ส้นตีนจริงๆนะ เรียกอาจารย์กูว่าเรียกอนาจารย์เรียกอาจมดีกว่า มันบอกว่า ยิ่งลักษณ์ไม่ได้ทุจริตหรอกแต่ยิ่งลักษณ์ละเลย ละเลยยังไงครับปปชเตือนว่าอาจจะมีทุจริตหรือยิ่งลักษณ์ กลัวยิ่งลักษณ์เขาก็มีการตรวจสอบอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วมันเรื่องอะไรของมึงมาเตือน มึงรู้เรื่องข้าวดีขนาดไหนว่ามาเตือนไอ้ที่มึงเตือนแต่ละตัวแต่ละตัวมึงเรียนอะไรมา มึงคอยจะแขวะคอยจะกลั่นแกล้ง เรียกว่าปัดแข้งปัดขา ดังนั้นสิ่งที่พูดมาทั้งหมดนะมาหน้าด้านไอ้วิษณุ ไอ้เฮียคือมึงบอกว่านะ ยิ่งลักษณ์ไม่ได้ทุจริตนะครับ แต่ละเลยคือปปช.เตือนแล้วไม่ฟัง มันแปลกเว้ย ไอ้เรื่องพวกนี้นะ มันเป็นเรื่องที่ชัดเจนว่า คุณอย่าไปคิดว่าจะเลือกตั้งเมื่อไหร่ การเลือกตั้งนะครับ ก็เหมือนของ ที่มันปลอมอ่ะ
ครับ
เอาไปรับรองอำนาจเถื่อน มันบอกขนาดว่ายุบสภาได้ใช้ม.14กูก็งงแล้วเลยทำไม นายกคนนอกมึงก็ไม่ต้องคนนอกหรอกมึงเอาใครมาตั้งก็ตั้งไปเถอะ จะมากระแดะทำไม ไอ้ประชามติอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
ที่มีคนถามกันมาก บอกว่าเสื้อแดงพลาดแล้วไปสู้เรื่องโหวตโน
ครับ
แล้วแพ้
ครับ
โหวตโนแพ้คือรัฐธรรมนูญผ่าน2500แถลงมัน59 60ผ่าน
ครับ
แสดงว่าเสื้อแดงต้องยอมรับเพราะเสื้อแดงไปสู้กับเขาเอง
ครับ
ต้องยอมรับกติกา ก็โอเคครับแล้วแต่คุณจะพูดนะแต่ผมบอกตรงๆในส่วนผมไม่สนใจนะ
ครับ
มึงจะโหวตโนโหวตเยสชนะก็เท่านั้น ผมถามคุณผมไม่ได้กวนโทสะนะผมถามคุณนะโหวตโนชนะแล้วมันได้อะไร
ครับ
โหวตโนชนะเราก็มีความชอบธรรมนี่มันมีความชอบธรรมแล้วมึงจะสู้ มึงพูดปัญญาอ่อนจริงๆว่ะ
มีความชอบธรรมตรงไหนวโรทัชนะ
โหวตโนชนะแล้วก็จะสู้มันต่อว่าชนไม่เอาไงไม่เอาเลยไงมันก็ร่างใหม่
เขาก็ร่างใหม่
ผมว่ามันฉลาดเรื่องโง่ๆนะ
แล้วมันก็อยู่ได้นานต่อไปอีก
คือผมบอกตรงๆผมต้องขออภัยผมไม่ได้ด่านะผมแช่งเลย ผมรำคาญเนี่ยไอ้ตรรกะส้นตีนแบบเนี้ยนะ เราต้องสู้นะรณรงค์ไม่รับนะโอเคเรื่องของคุณเป็นสิทธิ์ที่คุณจะโหวตยังไงเรื่องคุณนะแต่ผมบอกตัวว่าผมเซ็งว่ะ ผมเปลี่ยนระบอบชูริพับลิกอย่างเดียวครับมึงจะโหวตได้ช่างแม่มึงจะไปเปิดโปงฝายผ่องพันก็เรื่องมึงเพราะมึงเปิดได้ตลอดวันนี้มึงก็เปิดไอ้บิ๊กป้อมใช่ไหม20 ล้าน
ครับ
ครับ
ไปฮาวายก็เรื่องของคุณครับแต่ผมไม่สน
ครับ คือเราไม่สนมันตั้งแต่ทีแรกแล้วที่มันเข้ามา
ผมไม่เอาอยู่แล้วมึงจะโหวตยังไง ก็โหวตไปครับอ้าวฉลอง6 ตุลาแล้วก็เรื่องของคุณ ก็ฉลองก็เอาแค่มันพูดแต่ว่ามันต้องโยงถึงกษัตริย์ต้องโยงถึงการเปลี่ยนระบอบ
ครับ ครับ
ครับเจ้าของอำนาจที่แท้จริงใช่ไหมครับ
ผมไม่เข้าใจนะไอ้เรื่องโหวตเนี่ยนะ มึงจะโหวตทำไมมึงโหวตว่าไม่เอากษัตริย์ดีกว่า ถ้าต่ำมันกูไม่เอา
ถูกต้อง ครับ
ไม่ได้หรอก
เสียเวลาเปล่าใช่ไหมครับ
ผิด112นะอยู่ในประเทศทำแล้วมึงจะสู้ไปทำเหี้ยอะไรทำไม่ได้ศัตรูมันห้ามแล้วมึงต้องเชื่อมันด้วยล่ะ
ใช่
ไม่ได้ติดคุกนะติดคุกก็ติดไปที่
ใช่
ติดไม่ให้หมดทั้งประเทศถ้ามึงคิดจะสู้
ครับ
ไม่ได้หรอกนะมึง อะไรก็ไม่ได้สักอย่างหนึ่ง กูว่าปฏิวัติประเทศไทยในเงื่อนไขเยอะชิบหายเลย ทำยังไงก็ได้ให้เราแพ้ ใช่ไหม
ครับ
ไอ้ชนะนี่ไม่ได้ไอ้นี่ไม่ได้นี่ไม่ได้ไอ้นี่ไม่ได้ มึงจะมาสู้หรือมาทำอะไรกูก็ไม่เข้าใจ
ครับ
ฮะ มาทำอะไรกันวะเนี่ย มันง่ายๆตรงๆว่ามันจะคิดฆ่ามึงมันยึดอำนาจทุกวัน
ครับ
มันปล้นปล้นปล้นจนการเลือกตั้งนี่ไม่มีความหมาย
ครับ
แล้วมันก็บอกเฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเลือกตั้ง อะไรวะ มึงดูไม่ออกจริงวะกูถามมึงฮะ เดี๋ยวนี้มันมีคณะกรรมการยุทธศาสตร์เนี่ยไอ้นี่มีหน้าที่ล้มรัฐบาลเนี่ยกรรมการยุทธศาสตร์ แล้วมันมีอะไรวะ มึงทำอะไรไม่ได้เลย วินัยการเงินการคลังอ้าวเลือกรัฐบาลทำหาย
ครับ
ปฏิบัตินโยบายก็ไม่ได้ขัดหลักเศรษฐกิจพอเพียง แล้วอะไรอีก
แก้ไขรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้อีกขัดรัฐธรรมนูญ
ครับ
แล้วมึงแก้แล้วไม่ขัดแก้ไปจนสุดตีเลย กูงง กูไม่รู้มึงทำอะไรกันอยู่ เพราะฉะนั้น มันพูดกันดีๆไม่รู้เรื่องแล้วอะ
ใช่ครับ
แล้วมันก็ประเภทมาก็อย่างงู้อย่างนี้อย่างนั้นคืออธิบายกัน ประเภทที่ว่านายกคนนอกหรือไม่นอกมึงไม่ต้องนอกหรอกยังไงก็มึงจะทำก็ทำไปแต่ว่ามันไม่มีปัญหา มันจะนายหรือไม่นายไม่มีปัญญาอยู่จริงไหมครับ
ใช่ครับ
คุณยังหวาดว่าไหม
ล้มมันหมด
ขอโทษนะครับมันให้คุณเลือกว่ามึงจะตายแบบไหนผูกคอตายหรือว่ากดน้ำตาย แล้วมันก็ไปเลือกกันนะกูงงจริงๆนะ
นี่คุณลุงกำลังจะสื่อบอกว่าทุกคนพวกเราที่มานั่งถกเถียงกันเองด่ากันเองเนี่ยจริงๆเป็นหลงอยู่ในเกมย่อยของเขาใช่ไหมครับ
ใช่ก็คือหมายถึงว่า มึงพูดไปพูดมาก็คือไม่สู้
ครับ
ครับ
มึงมาเถียงประเด็นนู้นประเด็นนี้ประเด็นนั้น
ครับ ประเด็นปลีกย่อย
เราจะต้องช่วยกันนะ
ครับ
เราจะต้องเรียกร้องอะไรไปแล้วว่าสหประชาบอกมึงอะเมื่อไหร่จะสู้
ครับ
ใช่ครับ
ไม่ให้กูไปยุ่งอะไรกับมึงไอ้หากกูอยู่อเมริกาอยู่นิวยอร์ก มึงเป็นคนไทยมึงเฉยๆเนี่ยนะ
อืม
สู้อะไร
ครับ
ถ้ามึงล้มมันเมื่อไหร่กูก็รับรองให้มึงจบจริงไหม
ครับ
ใช่ครับ
ประชาชนไทยนะครับลุกฮือขึ้นมาล้มมันวันนี้พรุ่งนี้เขาก็รับรองจริงไหม
ถูกต้องครับ
ครับ คือถ้าภายในเราไม่สู้เนี่ยถามว่าต่างประเทศเขาจะมาช่วยเหลือยังไงเหมือนแบบคนในบ้านอ้าว คนในบ้านคุณยังไม่เริ่มต้นแก้ไขปัญหาของคุณเองเนี่ยจะให้คนข้างบ้านไปช่วยเนี่ย
ผมไม่ได้ต่อว่านะครับคุณจะสู้สู้ไปเถอะ
ครับ
คุณไปม็อบที่อเมริกาคุณใช้เงินไปกี่ล้าน ใช่ไหม
ครับ
คุณมาสู้จริงๆดีกว่าเอาให้ที่เขาสู้คุณจะเสียเวลาเลยนะ ไอ้คนเยอะคนมากเยอะๆนะแล้วก็ดูดีนะเหตุผลเยอะนะไปเจรจาหาไม่มีประโยชน์ครับผมบอกคุณตรงๆนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณลงทุนให้มันถูกทิศถูกทาง นะ ทำให้มันจริงๆเน้นน้ำหนักในเนื้อ
ครับ
นะ ไอ้ประเภทเสียเวลามันเสียเงินเสียเวลาเสียงานเสียการ หลงทางเสียเวลาหลงติดยาเสียอนาคต
ครับ
หลงเดินแนวทางต่อสู้ที่ไม่ได้เรื่องนะ
ครับ
มันเสียตัวเลยนะ
ครับ
เสียความรู้สึกเสียไปหมดเลยเสียเครดิตด้วย ที่ผ่านมาแล้วกันไปนะ
ครับ
เราพูดถึงว่าเราต้องมาหาข้อสรุปให้มันตกผลึก
ครับ
ครับ
และทุกอย่างนี่นะ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคืออะไรคุณรู้ไหมครับ
ครับคุณลุงว่าอะไร
คือความกลัวของเราเองเรากลัวไปเรื่อยเปื่อย
ครับผม
อุปทานนั่น ไอ้ของเห็นอยู่ข้างหน้าเราไปกลัวนั่นกลัวนี่กลัว เลยไม่ออกจากบ้านเลยออกไปไม่แน่เว้ย เดี๋ยวเกิดรถชนทำไงวะเกิดฝนตกกลางทางทำไง
ครับ
เกิด
ฟ้าผ่า
ฟ้าผ่าคุณพูดไปไหน
สรุปแล้วไม่ต้องออกเลย
มึงจะไปทำไมก็เดินไปดิ แก้กัน
ครับ
เราจะเกิดเปลี่ยนเป็นประธานาธิบดีไม่ดีทำไงพ่อมึงยังไม่ได้เปลี่ยนเลย ถ้าเป็นมาโกสเป็นฮิตเลอร์เตรียมมึงดิ แล้วเยอรมันเป็นฮิตเลอร์มาถึงวันนี้แหละกูถามมึงฮะ
ครับ
มันเคยมีฮิตเลอร์แล้วเดี๋ยวนี้มันมีไหม มันก็พูด แล้วถ้าหากว่าอย่างนี้นะทักษิณเกิดเร็วกว่าเสี่ยโอทำไง กู ตกลงมึงอยู่กับบ้านไปแต่ไอ้ห่าไม่ต้องออกมา
มันมาคือ
นอนต่อ มึงจะมาพูดทำไม
อันนี้ อันนี้มันโดมากเกินไปหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่คือไม่คิดจะทำแล้วก็หาแต่ปัญหาแล้วก็คือตกลงกูไม่ทำ
ครับ
มึงเดินออกไปนะ
ครับ
ถ้าคุณเคยเรียนเรื่องกามนิตวาสิทถีนะ
ครับ
อาจารย์การนิสอนว่าคนเราจะมีโชคเมื่อเดินทาง ถ้ามึงอยู่กับบ้านมึงมีโชค สมัยนู้นนะคนจะรวยเพราะเดินทางเพราะขึ้นสำเภา
ครับ
เพราะไปทำการค้า
มันมีการเคลื่อนไหว
มีการเคลื่อนไหวครับมึงต้องเคลื่อนไหวต้องรู้จักผู้คนไปหาไปคุยไป หาทางออกให้ได้
ครับ
เรานี่มีปัญหาตลอดเขาไม่ใช่ไม่มี
ครับ
มีแต่เราก็ปรับแล้วก็ปรับปรุงแก้ไข หาเพื่อนหามิตรที่มันช่วยกันได้แลกเปลี่ยนกันพัฒนากันไป
ครับ
ชีวิตคือการต่อสู้ศัตรูคือยากำลัง ไอ้นี่ไม่ใช่อยู่ๆแม่งก็คิดศัตรูขึ้นมาเอง
ครับ
<laughs> มันโลกันเอง ศัตรูจริงๆคือยากำลังไม่อยู่ๆไปสร้างศัตรู ใช่ไหม
ครับ
วิกฤตก็คือโอกาส ในสถานการณ์ที่มีวิกฤตมีโอกาสเสมอครับ
ครับ
สมมุติว่าทักษิณไม่ช่วยสมมุติซึ่งเป็นเรื่องจริงนะ ทักษิณไม่ช่วยก็ดีมันจะได้เข้มแข็งถ้าทักษิณช่วยเราซวยเลยนะ
ครับ ครับ
ถ้าทักษิณช่วยเฮ้ย พี่น้อง มาอยู่กับผมเลยนะ
อ่าฮะ
เงินเดือนอย่างต่ำ80,000ไอ้คนเงินเดือน 75,000 มันหนีไปเลย ผมจะไปรับคนไหววะ พี่น้อง มาอยู่กับผมเลยนะครับเงินเดือน 2,000 2,000 จะกินอะไรวะเนี่ย กูไปเอา ฮะ
ครับ
ในความลำบากมันก็ได้คัดคนเนี่ย
ครับ
มาอยู่กับผมรับรองครับลำบากนี่แง่เลยใครจะมา เพราะก็คนต้องมาสู้ใช่ไหม
ครับผม
ไอ้คนอยากสบายกูไม่มา
ครับ
ที่นี่มาบุญครองก็ไม่มีรถไฟฟ้าก็ไม่มี อะไรทุกอย่างแพงหมดเลยยกเว้นค่าแรงถูก
ครับ
มึงจะมา อะไรก็ไม่อร่อยสักอย่างเลย
ครับผม
ฮะ
มีอะไรก็ต้องทนทนกินกันให้อิ่ม
คุณก็สู้ก็มาไอ้คุณไม่สู้ไม่ต้องมาถ้าคุณมาสบายไม่ต้องมาครับคุณหวังจะดังไม่ต้องมา
ครับ ครับ ครับ
เพราะอะไรครับผมบอกคุณนะเตือนไว้ก่อน ถ้าคุณคิดจะเป็นสสนะ คุณคิดจะโด่งดังอย่ามาทางนี้นะครับ ตอนนี้ถึงชนะเขาก็ไม่เอาพวกเรานะ
ครับ
เพราะพวกเราเนี่ยประเภทไอ้พวกล้มเจ้า
ครับ
ยังไงถึงชนะผมก็อยู่ข้างหลังอยู่ดีกลับบ้านเขาไม่เอาผมหรอก
กลับบ้านไม่ได้อยู่ดี
มันเป็นตัวสกปรกอะ
ครับ
ครับ
ไอ้นี่แม่งปากหมาไอ้นี่ด่าเจ้านะ เพราะฉะนั้นถึงชนะผมก็ไม่ได้อะไรครับ
ครับ
ครับ
ถ้าคุณหวังเจริญทางการเมืองอย่ามา
ครับ
เดินสายนี้ นะสายนี้คือสายปฏิวัติครับ คือสายที่ว่าทำทางเสร็จไม่ใช่เรามาวิ่งนะเรารถเกตรถบนถนนเราวิ่งเนี่ยเขาไล่กันที่เลยนะ เรามีหน้าที่เกตนี่ให้บทให้รถเบนซ์รถอะไรปิกอัพมอเตอร์ไซค์เขาวิ่งครับเราไม่มีสิทธิ์มาวิ่ง
ครับ ครับเราทำทางให้กับคนอื่นเขา
เราทำทางเขานั่นเองละใครจะมาวิ่งก็ช่างแม่มันทำเราทำมึงทำก็กูชอบทำ มีอะไรไหม เท่านี้
ครับผม ครับ เดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนครับ